วิธีการซื้อ package และผลิตภัณฑ์ โดยใช้ Hype Points ลงชื่อเข้าใช้บัญชีของคุณตรวจสอบให้แน่ใจว่า คุณได้ซื้อ Hype Points ของคุณแล้วคลิกที่ package เพื่อซื้อ package 50 gem package ราคา 50 Hype Points ซึ่งคิดเป็นเงินไทย 1,750 บาท คุณจะได้รับ 50 gem หลังจากการซื้อ 150 gem package ราคา 150 Hype Points ซึ่งคิดเป็นเงินไทย 5,250 บาท คุณจะได้รับ 150 gem หลังจากซื้อสมาชิกจะได้รับเงินคืนทันที 1 การจับคู่หลังการซื้อ ซึ่งเท่ากับ 25 Hype Points 1,050 gem package ราคา 1,050 Hype Points ซึ่งคิดเป็นเงินไทย 36,750 บาท คุณจะได้รับ 1,050 gem หลังจากซื้อสมาชิกจะได้รับเงินคืนทันที 7 การจับคู่หลังการซื้อ ซึ่งเท่ากับ 70 Hype Points ซื้อสินค้าคลิกที่แถบเมนู จากนั้นเลือกที่ Product ในส่วนผลิตภัณฑ์ คุณสามารถซื้อผลิตภัณฑ์ของคุณ โดยใช้คะแนนโฆษณาหรือ gem หากคุณใช้คะแนนเพื่อซื้อสินค้า รายได้ค่าคอมมิชชั่นจะถูกคำนวณทันที เลือกสินค้าที่คุณต้องการซื้อ จากนั้นคลิก Buy Now หลังจากนั้นเลือกเครดิตที่คุณต้องการใช้ Hype Points หรือ gem จากนั้นดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป คำสั่งซื้อของคุณจะถูกดำเนินการ ขอบคุณมาก